ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ก็ตรงกับวัน ศุกร์ ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งคนไทยเรา จำได้ว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ แต่นอกจากวันนี้จะตรงกับวันแม่แห่งชาติแล้วก็เป็นวันพระ วันธรรมสวนะ เบื้องต้นจึงเสนอพุทธภาษิตบทว่า เอวังกิจฉาพโตโพโส ปิตุอปริจารโก ปิตริมิจฉาจริตวานะ นิรยังโสอุปัชชติ แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ผู้ที่มารดาบิดาเลี้ยงมาโดยยากอย่างนี้ ไม่บำรุงมารดาบิดา ประพฤติผิด ในมารดาบิดา ย่อมเข้าถึงนรก ธรรมดาลูกๆทุกคนต้องอาศัยพ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดู จึงจะเจริญเติบโตในระยะแรก พ่อแม่ต้องอดตาหลับขับตานอนเพื่อให้ลูกของตนเจริญเติบโตเป็นคนแข็งแรง การให้กำเนิดและการเลี้ยงดูจึงเป็นงานที่ยากเป็นภาระ ในทางพระพุทธศาสนา จึงยกย่องพ่อแม่ว่าเป็นบุพการี คือบุคคลผู้กระทำอุปการะก่อน ซึ่งหาได้ยาก การทำอุปการะก่อนของพ่อแม่ เป็นการกระทำโดยไม่หวังผลตอบแทนจากลูกๆเลย บุคคลเช่นพ่อแม่ในโลกนี้จึงหาได้ยาก เพราะคนส่วนใหญ่แล้ว ช่วยเหลือใครก็ โดยมาก หวังผลตอบแทน แต่พ่อแม่ไม่หวังการตอบแทนจากลูก เหตุนั้นท่านจึงยกย่องว่า พ่อแม่เป็นพรหมของลูก เป็นเทวดาของลูก เป็นครูคนแรกของลูก และเป็นพระอรหันต์ของลูก ใครก็ตามที่ไม่เห็นบุญคุณของพ่อแม่ ไม่แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อท่าน และยังประพฤติตัวให้ท่านเดือดร้อนเสียใจ หรือกล่าวถ้อยคำหยาบคายทำร้ายจิตใจของท่าน บุคคลเช่นนี้ ย่อมไม่อาจจะพบความเจริญในโลกนี้ได้เลย เมื่อละโลกนี้ไปแล้วก็เข้าถึงทุกขติ คืออบายภูมิ เช่นนรกเปรตอสุรกาย และสัตว์เดรัจฉานอย่างแน่นอน ฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนา ท่านจึงสอนให้ลูกเอาใจใส่บำรุงเลี้ยงดูพ่อแม่ของตนให้เป็นสุข เจริญสุขเจริญพรสาธุชนคนฟังทั้งหลาย หวังว่า ท่านที่ยังมี คุณแม่อยู่ เวลานี้ ก็คงจะทำหน้าที่ของลูกอย่างดี ส่วนท่านไหนที่ว่า ไม่มีคุณแม่อยู่แล้ว ก็ขอให้เรา ถ้าเป็นผู้หญิง เป็นแม่โดยตนเองมีลูก ก็ขอให้เรา เป็นแม่ที่ดี ส่วนลูกที่ยังมีแม่ ก็ขอให้ทำหน้าที่ของลูกที่ดี ในทางธรรมะ การจะทำหน้าที่ที่ดีได้นั้นต้องต้องมีปัญญา ปัญญานี่ก็เปรียบเสมือนแม่เหมือนกัน คำว่าปัญญาเปรียบเสมือนแม่หมายถึงว่า ปัญญาในที่นี้คือสติ สตินี่เปรียบเสมือนแม่เพราะว่า มีความยิ่งใหญ่มาก แม่นี่มีความยิ่งใหญ่นอกจากให้กำเนิดแล้ว แม่ยังมีบุญคุณที่ว่า ลูกทอบแทนเท่าใด ชาตินี้ก็ไม่สามารถทดแทนบุญคุณได้หมด ไม่ว่าจะมีความสามารถในการหาเงินหาทอง หาสิ่งของปัจจัยเครื่องใช้สอยต่างๆ สิ่งที่อำนวยความสะดวก ปรุงแต่ง ให้ความสุขกับแม่แต่ว่า คุณธรรมความดีที่แม่ให้มาก่อนนั้น ไม่สามารถทดแทนได้หมดได้ เว้นไว้แต่ว่าลูกคนนั้นจะบวช แล้วก็สามารถ พาแม่ที่ไม่มีศีลธรรมไม่มีคุณธรรมให้ก้าวหาศาสนา ยกแม่ ให้พ้นจากนรกคือความทุกข์ใจ ให้ จิตใจของแม่ มีความเย็นอกเย็นใจสบายอกสบายใจถ้าบัดนี้ ถือว่าลูกคนนั้นสามารถทดแทนบุญคุณของแม่ได้หมด ในชาตินี้ อย่างที่บอกว่า แม่ที่แท้จริงก็คือสติปัญญา ท่านอาจารย์พุทธทาสนี่ท่านได้แต่งบทกลอนมาดีมากที่บอกว่า ลูกอ่อนกลืนสตางค์ค้างติดคอ นางไม่หล่อน้ำกรด ตรงลงแก้ไข คิดว่าละลายโลหะหมดแล้วปลอดภัย ผลอย่างไร เชื่อว่าถ่ายได้ด้วยกัน นี่แหละหนาปัญญามาพรวดพราด เพราะสติมันขาดก็ผวนผัน กลายเป็นโง่ในปัญญาขึ้นมาพลัน ถ้าสติมาทันควัน นั่นปลอดภัย ความโง่มีในปัญญาถ้าขาดสติ มันอุตริออกมาอย่าสงสัย ฆ่าเจ้าของของมัน ได้บรรลัย มีสติไว้หนอพวกที่มีปัญญา หมายความว่า คนเรานั้นต้องมีปัญญาในการดำเนินชีวิต เพราะว่าปัญญานั้นเปรียบเสมือนแม่ที่คอยคุ้มครองปกป้องลูก ในยุคปัจจุบันนี้นี่ เมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่เราจะเน้นว่าให้เด็กให้ลูกมีความกตัญญูสำนึกบุญคุณของพ่อแม่ให้มากๆแต่ยุคปัจจุบันนี้นี่ บางครั้งเราก็ต้อง บอกแม่ว่า ต้องเป็นแม่ที่ดีด้วยนะ จะสังเกตได้ว่า เดี๋ยวนี้คุณแม่บางท่านนี่อายุ ก็เลยวัยกลางคนแล้วแต่ก็ยัง ทำตัวเป็นเด็กหมายความว่า ยังเล่นแบบเด็กๆก็เลยการเลี้ยงดูลูกนี่ ผิดวิสัยของธรรมชาติ ที่มนุษย์ควรจะเป็น ซึ่งธรรมชาติให้มนุษย์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เอาลูกมากกมากอดมาอุ้ม แล้วก็กล่อมเพลงพาไปโน่นพาไปนี่ แต่แม่ปัจจุบันนี่เป็นแม่ยุคใหม่อันนี้ไม่ได้ว่าญาติโยมทุกคนแต่ว่าโดยมากจะเป็นกันอย่างนี้ปัจจุบัน เพราะล่าสุดนี่ มีการประกวดบทเรียงความวันแม่ แต่ว่า จำไม่ได้แล้วว่าหน่วยงานไหนจัดขึ้น บทเรียงความที่ชนะเลิศการประกวดนี่ เด็กคนนี้เขาก็เขียนเรียงความประมาณว่า แม่นี่เป็นแม่ที่ดี ผมรักแม่ แต่ว่าแม่นี่ ทำหน้าที่ของแม่ ก็คือแม่ไม่ยอมทำกับข้าวหรือไม่ยอมทำหน้าที่ แม่ชอบใช้ให้ผมล้างจาน แม่ใช้ให้ผมไปซื้อแกง เพราะว่าแม่ไม่ทำกับข้าว แม่ชอบเล่นโทรศัพท์ โดยที่ แม่ให้เงินผมแต่ว่าแม่ไม่ได้สอนการใช้เงิน หลายๆอย่าง แม่ ไม่ได้ให้ความอบอุ่นผม เวลาที่ผมจะกอดแม่ แม่ก็บอกว่า ให้ไปเล่นที่อื่น นี่ท่านผู้ฟัง อะไรลักษณะอย่างนี้ นี่แม่แม่ปัจจุบันโดยมากจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่า หน้าที่การงานยุคสมัยเปลี่ยนไป ความ เป็นสัญชาตสัญชาตญาณแบบธรรมชาตินี่มันก็ห่างเหินจากลูก การเลี้ยงลูกจึงเปลี่ยนไป ฉะนั้นอย่าไปโทษลูกฝ่ายเดียวถ้าทำไมเด็กเดี๋ยวนี้เกเรก้าวร้าวหัวรุนแรง พูดจาไม่มีสัมมาคารวะ หรือว่ากิริยามารยาทไม่เรียบร้อย เพราะบางครั้งเราอาจจะไม่รู้ตัวว่า เด็กเหล่านั้นอาจจะซึมซับพฤติกรรมจากพ่อแม่ หรือคนที่เลี้ยงดูก็ได้ เราคิดว่าเรา เลี้ยงดูแบบง่ายแบบง่าย ตามใจเขา เลี้ยงด้วยวัตถุนิยม ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เกม อุปกรณ์ของเล่นต่างๆ คิดว่าเขาจะพอใจและมีความสุข แต่โดยธรรมชาติของมนุษย์นั้นไม่สามารถเรียนรู้ความดีด้วยตัวเองได้ เขาต้องอาศัยแบบอย่างที่ดี หรือคำสั่งสอนที่ดี แล้วคำสอนที่ดีที่สุดก็คือการปฏิบัติให้ดูอยู่ให้เห็น เย็นให้สัมผัส ถ้าหากว่าทำไม่ได้ ปัญหาตามมาภายหลังก็จะแก้ยาก กว่าป้องกันเสมอ อันนี้จึงก็ ฝากไว้ทั้ง แม่และลูก <laughs> ซึ่ง วันนี้ก็เป็นวันแม่พูดธรรมะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของแม่ แม่นี่ <coughs> แม่นี่มีความหมายมากมายจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องของความรัก อย่างที่มีท่านผู้รู้ได้ แต่งกลอนเอาไว้ดีแล้วก็ รวบรวมความหมายไว้ในบทกลอนบทนี้เกือบทั้งหมด ที่บอกว่ารักใดเล่ารักแน่เท่าแม่รัก ผูกสมัครรักมั่นไม่หวั่นไหว ห่วงใดเล่าเท่าห่วงดังดวงใจ ที่แม่ให้กับลูกอยู่ทุกครา ยามลูกขื่นแม่ขมตรมหลายเท่า ยามลูกเศร้าแม่โศกวิโยคกว่า ยามลูกหายแม่ห่วงดังดวงตา ยามลูกมาแม่หมดลดห่วงใย หมายความว่า รักที่ยิ่งใหญ่นั้น ไม่ว่าเราจะไปรักใครหรือใครมารักเรา ความรักทั้งหมดนั้นนั้นยังไม่เท่าความรักของแม่ เพราะรักของแม่นั้นผูกสมัครรักมั่นไม่หวั่นไหว ความเป็นห่วง เพื่อนห่วงเพื่อนหรือแฟนห่วงแฟน ก็ เกิดมาเพิ่งเจอกันทีหลัง แต่คำว่าแม่ห่วงลูกนี่เป็นทั้งสายโยงสายใยสายสัมพันธ์ ตั้งแต่สายสะดือแล้วนั่นสัมพันธ์โดยร่างกาย ส่วนสายใจนี่ แม่ก็มีความผูกพันกับลูกมาก จึงมี ห่วงดวงใจที่ มากกว่าคนอื่น แม่รักลูกอยู่ทุกเวลา ยามลูกมีความทุกข์ไม่สบายใจเดือดร้อน แม่ก็พลอยเดือดร้อนไปกับลูก ยามลูกมีความเศร้าโศกเสียใจ แม่ก็พลอยกินไม่ได้นอนไม่หลับไปกับลูกด้วย อันนี้คือความรักของแม่ และถ้าเกิดว่า ลูกหายไปติดต่อไม่ได้ จะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม แม่ก็เปรียบเสมือนว่าแก้วตาดวงใจของแม่หายไป แม่ก็อยู่ในโลกมืด มืดเพราะมองไม่เห็นว่าบัดนี้ลูกของแม่อยู่ที่ไหน แม่ห่วงใยลูกตลอดเวลา นี่ ล่าสุดได้ชมรายการที่ นักร้องดัง นักร้องดังในในเวลานี้ก็คือโชครถแห่ ที่ก่อนหน้านี้ ค่อนข้างจะมีความขัดแย้งกับบอลเชิญยิ้มเป็น กระแสดัง รายการโหนกระแสวันนั้นนี่ ก็ว่า โชครถแห่นี่ไป หลงเมียและลืมแม่ ขออภัยที่พูดอย่างนี้ เดี๋ยว ผู้หญิงคนนั้นได้ยินเข้าก็จะมองว่าเอ๊ะไปกล่าวหาว่าเธอไม่ดีหรือเปล่า แต่ว่าสังคมเขาเขาเขามองกันอย่างนั้น คือเหตุอะไรที่ทำให้สังคมมองว่า ภรรยาของโชครถแห่นี่ ทำให้โชคลืมแม่ เพราะมีอยู่คราวหนึ่ง แม่ของโชครถแห่ต้องการจะบวชลูก แล้วจัดงานจัดการเรียบร้อย แต่ฝ่ายภรรยาบอกว่า อย่าไปจัดที่ต่างจังหวัด มาจัดงานบวชที่กรุงเทพดีกว่า โชคก็ ยอมทิ้งงานที่ต่างจังหวัด แล้วก็มา มา มากรุงเทพ แล้ว ที่บอกว่าหายไปติดต่อไม่ได้นี่ คือบล็อก เบอร์โทรของแม่ พอคุณหนุ่มกรรชัยสัมภาษณ์ว่าเอ้ยยังตอนนี้ยังบล็อกอยู่หรือเปล่า บอกตอนนี้ปลดล็อกแล้ว ปลดบล็อกแล้วเอาแล้วถามว่าทำไมถึงบล็อกแม่ล่ะ ไม่รักแม่หรือ หรือว่าอะไรขนาดต้องบล็อกกันเลยเหรอคนเป็นแม่เป็นลูกแล้วไม่ค่อยไม่คุยกันไม่ปรึกษากัน เรื่องร้ายแรงขนาดนั้นเลย แค่เรื่องบวชเนี่ยนะ เขาก็บอกว่าเอ้าเมื่อก่อนก็ มีมีจริงๆไม่พอใจขัดใจแต่ตอนนี้ คุยกันเรียบร้อยแล้วผมว่าอย่างนั้นนะหมายถึงว่าตกลงกันได้แล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างว่าบางครั้งพอลูกตัดแม่แต่แม่ ไม่อยากจะตัดลูกเพราะความรักของแม่ที่ยิ่งใหญ่ เนี่ย ท่านผู้ฟังก็เข้าใจดี <laughs> ว่าเราเองเป็นเป็นฝ่ายผู้เป็นแม่หรือเราเป็นลูก แต่ไม่ว่าเราจะเป็นแม่หรือเป็นลูกก็เราทำหน้าที่ให้ดี ถ้าทำหน้าที่ดีเราก็ จะเป็นคนดี เพราะอย่างที่บอกว่าแม่ยิ่งใหญ่นี่ท่านเปรียบไว้หลายอย่าง เปรียบเหมือนแผ่นดินบ้างเช่นก็เรียกว่าพระแม่ธรณี เป็นใหญ่ในแผ่นดิน เป็นใหญ่ในน้ำเรียกว่าแม่น้ำ เนี่ย ก็คือต้องเคารพ แม่เป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน นอกจากมีบุญคุณแล้วก็ เป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นการที่ประเทศไทยเราเนี่ยจัดให้มี งานวันแม่รำลึกถึง แม่ของชาติ พระบรมราชินี พันปีหลวง ก็เท่ากับว่า เราสืบทอดคุณธรรมความดีของสังคมให้อยู่ตราบนานเท่านาน นะเพราะไม่ว่าแม่ของใครแม่ตัวอย่าง ก็จะเป็นแบบอย่างที่ดี ให้เราได้นึกถึงคุณธรรมความดีคือความกตัญญูกตเวที เมื่อจิตใจของเรามีความกตัญญูกตเวทีแล้ว มันก็น้อมไปในฝ่ายกุศล เมื่อจิตอยู่กับฝ่ายกุศลบาปก็เกิดขึ้นไม่ได้ จึงมีแต่ดีอย่างเดียว บางครั้งบางบางคราวสุขภาพ ของคนเป็นแม่ไม่ดี ลูกก็ต้องปรนนิบัติพัดวีเท่าที่จะทำได้ ถือเป็น ถือเป็นการตอบแทน แล้วบางครั้ง คนเป็นแม่นี่อาจจะพูดจาไม่ดีกับลูกบ้าง แต่โดยมากนี่พูดไปเพราะความห่วงใยและความรัก เช่นถ้าว่าลูกคนไหนดื้อรั้นเกเร ไม่ค่อยเชื่อฟัง แม่ก็จะ พูดเหมือนสาปแช่ง ว่าขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้เป็นอย่างนี้ แต่จิตใจน้ำใจแท้จริงของท่านนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่ปากพูด เพราะว่าจิตใจแท้จริงของท่านนั้น มีความรักมีความห่วงใย แต่ว่าพอลูกดื้อนี่ท่านก็เรียกว่าเหลืออดและทนไม่ไหว จึงต้องด่าออกไปอย่างนั้น นะ เพราะจิตของท่านนั้นบริสุทธิ์ ไม่ว่าลูกจะชั่วช้าสามานอย่างไร เราเคยเห็นบ่อยๆลูกบางคนติดคุกติดตาราง แม่ก็พลอยติดคุกไปด้วย ความจริง แม่ไม่อยากจะไปสถานที่จับกุมคุมขัง แต่พอลูกติดคุกติดตารางแม่ก็ ต้องไปเยี่ยมไปเยือนเอาซื้อของไปฝาก แล้วก็เลือกของที่ลูกชอบด้วยนะ เอาไปฝากไปดูแล แม้ลูกไม่ติดคุก ลูกไปอยู่ที่ไหนทำงานที่ไหน โดยมากแม่ก็จะ ทำกับข้าว หรือถ้าไม่ทำเองก็จะเลือกซื้อ สิ่งของที่ลูกชอบกินตอนเด็กๆไปให้ อันนี้นี่คือความห่วงใยของแม่ บางครั้งลูกอายนะ โดยเฉพาะถ้าแม่ไม่มีเกียรติในสังคมแม่ยากจนอะไรอย่างเนี้ย เกิดลูกไปอยู่ใน สังคมหรือหมู่หมู่เพื่อนฝูงที่เขามีฐานะดี เขามี ก็เรียกว่า มาตรฐานมาตรฐานทางสังคม หรือว่าอยู่ใน ชนชั้นกลางชนชั้นสูง ลูกไปอยู่ในกลุ่มนั้นถ้าเกิดว่าแม่แต่งตัว ปอนปอน แต่งตัวไม่เรียบร้อย ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าสมมุติว่าแม่ ใส่เสื้อติดขี้ยางไป เข้าไปหาลูกลูกก็จะเกิดความละอายเกิดความรังเกียจแม่ นี่ก็เราก็สัมผัสได้ว่าถ้าเราเคยผ่านจุดนั้นมานี่ มันเป็นยังไง มานึกอีกทีตอนนี้นะแต่คิดได้โอ้โห ไม่น่าจะไป กีดกันแม่เลยบอกว่าแม่ไม่ต้องมาหรอก หรือว่าแม่ไม่ต้องไปหรอกงานนี้ <laughs> แต่แม่นี่ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ ไม่ได้คิดว่าจะไปเพื่อให้ลูกอาย แต่ว่าแม่นี่มีความจริงใจ บางครั้งอยู่ในชุดทำงานหรือว่า ไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าสวยๆแต่ง เพราะว่า เงินที่มีบางครั้งก็เอามา เลี้ยงดูลูกนั่นแหละ ค่าน้ำบ้างค่าไฟบ้างค่าอาหารบ้างค่าอยู่ค่ายาบ้าง สารพัดสารเพ ที่แม่ทำเพื่อลูกบางครั้งลูกไม่เห็น ลับหลังนี้ไม่เห็นว่าแม่นี่เสียสละมากแค่ไหน แต่เรามองแค่ผิวเปลือก ต้องการ ความดูดีต้องการหน้าตา ที่เชิดหน้าชูคอในสังคม พอแม่ไม่มีเกียรติเราก็รู้สึกรังเกียจ ลักษณะนี้บางครั้งแม่ก็ต้องร้องไห้ แอบน้อยใจเสียใจในภายหลัง อ่าแล้วก็ที่บอกว่าจิตใจของแม่บริสุทธิ์นี่ อีกกลอนหนึ่งที่เราได้ยินเกือบทุกปีเวลาวันแม่เขาก็จะนำมากล่าวว่าดวงใจแม่สง่าแท้กว่าทุกสิ่ง ดวงใจแม่สะอาดยิ่งกว่าสิ่งไหน ดวงใจแม่สะอาดเกินกว่าสิ่งใด ดวงใจแม่มีไว้เพื่อลูกเอ่ย หมายความว่า จิตใจของแม่นี่สะอาดบริสุทธิ์เป็นรักที่บริสุทธิ์ แล้วก็ แม่นั้น ยอมเสียสละเพื่อลูกได้ทุกอย่าง บางครั้งถึงขั้น ยอมสละชีวิตได้ และถ้าเกิดว่าลูก ทำผิดทำพลาดนี่แม่ก็ปล่อยทุกข์อย่างที่กล่าวแล้ว ความทุกข์ของคนเป็นแม่ของผู้หญิงนี่เช่น ลูกเกิดทั้งทั้งท้องและลูกเกิดแท้งไป แม่ก็เป็นทุกข์เพราะไม่มีลูก นี่ถ้าเกิดว่า ความจริงลูกนี่ควรจะจัดงานศพให้พ่อแม่ แต่ถ้าเกิดว่า ลูก มาชิงเสียชีวิตไปก่อนแม่ แม่ก็มีความทุกข์หนัก ยิ่งกว่า คนอื่น ที่เขา ไปก่อนลูกแต่ถ้าว่าครอบครัวใดนี่ลูกไปก่อนแม่ แม่ก็จะเป็นความทุกข์มากเลย แล้วทุกข์ที่หนักหนาสาหัสอีกประการหนึ่งก็คือว่า ถ้าลูกของตนเป็นคนชั่ว แม่ก็ ไม่อยากจะออกไปสู้หน้าสังคม บางครั้งก็ต้อง หลบหน้าหลบตาอยู่แต่ในบ้าน หรือถ้าออกไป ร้านค้าย่านถนนไปซื้อของ ไปทำธุระ ก็ต้องก้มหน้าก้มตาไม่อยากเสวนาพูดคุยกับใคร บางทีคนเขากำลังคุยกัน แม่ก็หวาดระแวงว่าเฮ้ยเขากำลังนินทาลูกเราอยู่แน่ๆเลย เพิ่มความทุกข์ซ้ำทุกข์ซ้อน หนักอกหนักใจเข้าไปอีกนี่เพราะลูกชั่ว แล้ว แม่ทุกคนนี่จะมีความหวังกับลูกเหมือนเหมือนกัน อย่างที่ท่านบอกว่ายามแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา ยามเมื่อถึงคราวตายวายชีวา หวังลูกยาช่วยปิดตาเมื่อยามตายหรือว่าเมื่อสิ้นใจ อันนี้คือความหวังสูงสุดของแม่นะ หลายคนเข้าใจผิดว่าความหวังสูงสุดนี้ก็คือลูกประสบความสำเร็จ เรียนจบมีงานมีการแต่งงานมีครอบครัว คิดว่านั่นคือความหวังสูงสุด แต่ลึกๆแท้จริงแล้วเนี่ย ถ้าหากคุณแม่คุณพ่อท่านไหนเข้าวัดเข้าวา ซาบซึ้งในรสพระธรรม เข้าถึงสัจธรรมความจริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าคนเรานั้นเกิดมาแล้วต้องละโลกนี้ไป ฉะนั้นจะมีอะไรล่ะ ที่เป็นความหวังครั้งสุดท้าย ก็คือ ต้องการให้ ลูกแสดงความกตัญญูกตเวที ตอบแทนตนเองบ้าง ในเมื่อตนนั้น เลี้ยงดูและทำความดีกับลูกมาตลอดชีวิต สรุปก็คือ ปิดตาคราสิ้นใจนั่นเอง เมื่อความตายมาถึงมาถึง ถ้าครอบครัวไหนมีลูกหลายคน พ่อแม่ก็อยากให้ลูกนั้นมีความสมัครสมานสามัคคีกัน ไม่อยากเห็นลูกมาทะเลาะกันในงานศพของตน นี่เคยเห็นตัวอย่างมาแล้ว บางงานนี่ ตกลงกันไม่ได้ ว่าจะจัดสถานที่ไหน ไว้ที่บ้านหรือไว้ที่วัด ไว้ที่บ้านหรือพาไปวัด ระหว่างพี่ระหว่างน้องก็ขัดแย้งกัน หรือว่า ถ้าลูกคนไหนมีความเห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบกัน เวลาลงหุ้น ภาษาไทยว่าลงหุ้นลง ลงกันรวม รวมบัญนามบัญชีกัน ก็จะมีความขัดแย้งกันอีก คนนู้นออกมากคนนี้ออกน้อย เนี่ย ถ้าไม่รู้ก็จะ นอนตายตาไม่หลับมีความทุกข์มีความกังวล แม่ก็เลย อยากมีความมั่นใจตอนที่มีชีวิตอยู่ ว่าลูกของแม่ทุกคนนั้นมีความรักมีความสามัคคี หากตอนนี้ลูกครอบครัวไหนหรือว่าที่ฟังอยู่ คิดว่าเอ๊ะ เราเนี่ยมันยับอีแรงไปจริงกับพี่กับน้อง ควรจะลดอัตราลงมามั่ง นะ ลดความโกรธความเกลียดความเอารัดเอาเปรียบกัน เสียสละให้มาก ถ้าบรรดาพี่น้องแต่ละคนนี่คิดว่าเราจะเป็นคนที่เสียสละ สุดท้าย มันก็ไม่มีคนที่รู้สึกว่าตนเองเสียเปรียบ พอเรารู้สึกว่าเราไม่เสียเปรียบ เราได้รับผลประโยชน์จากพี่จากน้อง ความรู้สึกเกลียดชังกันในตระกูลมันก็ไม่มี ความสมัครสมานสามัคคีมันก็จะเกิดขึ้นเองไม่ยากอะไรเลย แต่สำคัญคือ ต้องเริ่มที่ตนเอง เราอย่าไปคิดแทนคนอื่นว่าเอ๊ะ เราทำมามากแล้ว เราเสียสละจังเสียแล้วคนอื่นไม่ช่วยไม่เสียเลย ถ้าเกิดอย่างนี้มันจะเป็นการ คิดเล็กคิดน้อย พอคิดเล็กคิดน้อยเริ่มคิดเล็กคิดน้อยแล้วก็มันจะไปคิดใหญ่ <laughs> พอคิดใหญ่แล้วก็จะเกิดความ ไม่ลงรอยกัน ความขัดแย้งก็จะตามมา ส่งผลไปถึงความทุกข์ของแม่ เนี่ยสำคัญก็คือ ลูกต้องทำให้ดีหน้าที่ดี ในฐานะที่แม่รักลูกเต็มหัวใจ ลูกก็ควรรักแม่ถึงแม้ไม่ไม่เต็มร้อยก็ตาม แต่ทำหน้าที่ของลูกให้ดี ในโอกาสเทศกาลวันแม่ ปีนี้ หรือว่าทุกๆปีและปีต่อไปด้วย <coughs> เอาละก่อนที่จะจบหมดเวลาวันนี้ก็ แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ เมื่อวานหรือว่าเรียกว่า วันที่สิบเอ็ด <coughs> ช่วงหัวค่ำๆคุณยาย ทอง ข้าวยำหรือว่าชื่อจริงคุณแม่ ทองคงแข้ง ก็ได้ เสียชีวิตไปแล้วในวัยร้อยกว่าปี ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าแม่ทองกับตาพูนที่ ที่เพิ่งเสียชีวิตไปเหมือนกันตาพูนก็ร้อยร้อยเสี่ปี คุณยายทองก็น่าอายุจะใกล้เคียงกัน ท่านก็จากไปแล้วเมื่อก่อนท่านค่ายข้าวยำ คนบ้านสวนนี่ ทั้งหมู่บ้านแหละไม่มีใครไม่รู้จักท่าน ท่านเป็นคนที่ดีจิตใจยิ้มหาย ไม่เคยโกรธไม่เคยด่าว่าร้ายใครเลย ตอนอาตมาบิณฑบาตนี่ก็เมื่อก่อนใส่บาตรเป็นประจำ เพราะว่าชราภาพมากขึ้นท่านเดินไม่สะดวกก็ให้ให้ลูกสาว โยมน้อมโยมหมอม หรือว่าล้านสาว มาใส่บาตรเป็นประจำเลยนี่นึกถึงบุญคุณของ คุณแม่ทองข้าวยำอยู่เป็นประจำเลย เมื่อวานก็มีการ รดน้ำศพไปเรียบร้อยแล้วที่วัดบ้านสวน ก็ <coughs> ตอนที่ทราบข่าวแล้วก็อาจจะมารวมทำบุญ สะดวกวันไหนก็ไปฟังพระสวดตอนเย็นๆจนว่า ถึงวัน กำหนดฌาปนกิจ ก็ฟังข่าวหน่อยๆเดี๋ยวก็จะประชาสัมพันธ์ข่าวหน่อยๆ หรือว่าต่างเสียงตามสายของหมู่บ้านก็คงจะ ประชาสัมพันธ์ให้ท่านได้ทราบในโอกาสต่อไป วันนี้เวลาหมดมาถึงช่วงท้ายรายการแล้ว โดยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดี ที่ญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ก็จงรวมเป็นเดชาพลปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรม ก็สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ ให้ท่านมีความสุข และก็ไม่ประมาทในชีวิต เพราะชีวิตของเรานั้น เดินทางไปหาความชราอยู่ทุกเวลานาที ก็มี บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ก็จบปิดท้ายโดยกลอนบทนี้ว่า ชรารุกชีพทุกวันจึงสั้นไป หาไม่ได้เครื่องต้านต่อข้อนั้นหนา เมื่อเพ่งเห็นภัยร้ายในมรณา รีบสถาปนาบุญหนุนสุขไว้ ชรารุกชีพทุกวันจึงสั้นเป็น หาไม่เห็นเครื่องต้านต่อข้อนั้นให้ ผู้เพ่งเห็นภัยสามในความตาย จึงคืนคลายเหยื่อล่อ พอใจนิพพาน พบกันใหม่อีกครั้ง วันเสาร์หน้า เจริญสุขเจริญพรทุกคนทุกท่าน สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาภัง จโยนิจจังสตาโสถีภวันตุเต
ผู้ชนะ
สองมือที่ดูนุ่มนวลอ่อนโยน สองมือที่ดูช่างบอบบางอย่างนั้น สองมือที่ดังไม่มีความสำคัญ คือสองมือที่ทำให้โลกหมุนไป
ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ก็ตรงกับวัน ศุกร์ ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งคนไทยเรา จำได้ว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ แต่นอกจากวันนี้จะตรงกับวันแม่แห่งชาติแล้ว ก็เป็นวันพระ วันธรรมสวนะ เบื้องต้นจึงเสนอพุทธภาษิตบทว่า เอวังกิจฉาพโตโพโส ปิตุอปริจารโก ปิตริมิจฉาจริตวานะ นิรยังโสอุปัชชติ